ผมเชื่อว่าหนึ่งประเด็นที่พนักงานบริษัทเจอและท้าทายมากๆคือเรื่องของการบริหารจัดการนายของเรา เอ๊ะเขามีแต่นายบริหารเราเราไปบริหารนายได้ด้วยเหรอครับคุณเฟิร์น
ได้ค่ะ โดยเฉพาะนายที่เป็น Toxic Boss นะคะหรือว่าเจ้านายจอมแผลงฤทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบกดดันพูดจาที่ไม่ค่อยไพเราะนักนะคะ หรือว่าเจ้านายที่ใช้อารมณ์ส่วนตัวในการทำงานนะคะ ปกติแล้วเราเนี่ยหลายคนนะคะ ถ้าใครเจอเจ้านายที่ดีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพรอันประเสริฐในแง่ของมนุษย์เงินเดือนเลยนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับค่ะว่าไม่ใช่เจ้านายทุกคนที่เราจะสามารถทำงานได้อย่างสบายใจ มีคนจำนวนไม่น้อยนะคะ ที่อึดอัดในเวลาทำงานนะคะ แล้วก็ทำให้นอกเหนือจากต้องบริหารงานแล้วก็ต้องบริหารอารมณ์เจ้านายอีกด้วย ซึ่งนั่นก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเครียดขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้ค่ะทางด้านของ MorningWealth นะคะจึงรวบรวมความคิดเห็นนะคะจากนิตยสาร Forbes ค่ะเขาบอกว่ามี 13 วิธีที่จะสามารถจัดการกับ ToxicBoss ได้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเวลามีจำกัดนะคะ เดี๋ยวเราเล่าให้ฟัง 6 วิธีก่อน พรุ่งนี้ไปฟังอีก 7 วิธีที่เหลือกันไปดูกันดีกว่านะคะว่าแต่ละวิธีมีอะไรบ้าง เขารวบรวมมาจากบรรดาคนที่เป็นผู้นำในฝั่งของ HR หรือว่า HumanResources ในฝั่งของทรัพยากรบุคคลที่ดู People มาจากหลากหลายองค์กรชั้นนำทีเดียวนะคะ ข้อแรกเลยค่ะที่จะใช้ในการรับมือกับ ToxicBoss นะก็คือ get support from other leader นะคะ นั่นก็คือในความเป็นจริงแล้วปกติเวลาเราฟังมุมมองหรือความคิดเห็นจาก ToxicBoss เนี่ยนะคะ อย่าลืมค่ะว่าความคิดเห็นไม่ใช่ความจริง นั่นเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเขานะคะ ดังนั้นถ้าเขาพูดอะไรมาก็ตามแต่นะคะ และเรารู้สึกว่านี่คือการกลั่นแกล้งหรือว่าเป็นสิ่งที่ไม่แฟร์กับตัวเราเองเลย ควรจะถามหาผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารคนอื่นๆดูค่ะ อย่าปล่อยให้ทัศนะของเจ้านายที่เป็น Toxic Boss นั้นมาขัดขวางหนทางที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ นั่นคือข้อที่ 1 ข้อที่2นะคะก็คือเราจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้อง talk to your HR manager อย่าลืมนะคะว่า HR manager ก็ถูกจ้างมาเพื่อดูแลทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าขององค์กรอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีปัญหากับหัวหน้างาน แล้วเราก็รู้ว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องงาน แต่ปัญหาเรื่องอื่นๆนะคะเรื่องอารมณ์ไม่ลงรอยกัน ไม่ถูกชะตากันเนี่ยก็ควรจะคุยกับ HR manager ดีที่สุดนะคะ เพราะปัญหาเหล่านี้เขาก็พร้อมที่จะรับฟังและแก้ไขปัญหาให้กับพนักงานทุกคนในองค์กรอยู่แล้วด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือ assume positive intent เราต้องพยายามมองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วคิดว่าสิ่งที่เขาติที่เขาแนะนำเนี่ยคือความหวังดีค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเรามั่นใจว่าเป็นความหวังดีจริงเนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถเดินหน้าต่อในการทำงานได้อย่างสบายใจ แต่ถ้าว่าเรามองแล้วเนี่ยไม่น่าจะเป็นความหวังดีที่แท้จริงนะคะ เราอาจจะไปลองปรึกษากับเพื่อนสนิทของ Toxic Boss ดูก็ได้ว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วนิสัยใจคอของคนคนนี้เป็นอย่างไร แล้วก็เขาเนี่ยมีอะไรที่เป็นอคติส่วนตัวกับตนเองหรือไม่ ถ้าเราไม่รู้ว่าใครคือเพื่อนสนิทของเขาหรือไม่มีเพื่อนสนิทของ Toxic Boss ในองค์กรนะคะ วิธีการคือไปคุยกับ Toxic Boss คนนั้นแหละแบบตรงๆเลย ตรงไปตรงมาผลอาจจะออกมาเป็น 2 แบบนะคะ 1 คือถ้าคุยเข้าใจกันก็ทำให้การทำงานนับจากนี้ไปเป็นไปได้อย่างราบรื่น แต่ถ้าผลออกมาเป็นทางตรงกันข้าม อย่างน้อยเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราในการพูดคุยสิ่งที่เราคิดแล้ว ซึ่งเขาจะปรับหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์แล้วก็เป็นเรื่องของคนคนนั้นนะคะ เราก็ต้องทำใจไว้ระดับหนึ่งด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนข้อ 4 นะคะ วิธีการจัดการก็คือพยายามโฟกัสนะคะว่าเราสามารถควบคุมอะไรได้บ้าง อย่าลืมนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะรู้สึก comfort หรือว่ารู้สึกสบายเมื่อเราสามารถควบคุมเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ หรือแม้แต่เนื้องานบางอย่างได้ แต่ว่าถ้าบางอย่างเหนือการควบคุม อย่างเช่นอารมณ์ของ Toxic Boss เนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเราไม่สามารถไปคุมเขาได้ แล้วก็อย่าไปคาดหวังนะคะว่าเขาจะพูดหรือทำในสิ่งที่เราอยากให้เป็น เพราะว่าคนละคนกันนะคะ ก็จะมีวิธีคิดหรือว่าสไตล์ในการทำงานที่แตกต่างกัน ดังนั้น วิธีการที่เราจะสามารถทำได้นะคะ คือทำสิ่งที่เราคุมได้ นั่นหมายความว่าลองไปคุยดูนะคะ กับคนที่อาวุโส แล้วก็อาจจะสามารถที่จะให้คำแนะนำที่ดีกับเราได้ หรือแม้แต่รุ่นพี่ที่เคยทำงานกับ Toxic Boss แต่ว่าตอนนี้ออกไปอยู่ฝ่ายอื่นแผนกอื่นแล้วเติบโตในแง่งานอื่น แต่เขาก็สามารถที่จะคุยกัน แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันได้ อาจจะถามหาเคล็ดลับก็ได้ว่าเขาทำอย่างไร ถึงสามารถทำงานกับบอสของเราได้อย่างราบรื่น ไม่เหมือนกับเราในวันนี้เผื่อจะมีคำแนะนำดีๆที่เรามองไม่เห็นก็ได้นะคะส่วนข้อต่อไปนะคะที่เราสามารถบริหารจัดการ Toxic Boss ได้ก็คือให้พยายามขอความเห็นจากเพื่อนร่วมงานค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะต้องเป็นเพื่อนร่วมงานที่เราไว้ใจได้ เพราะว่าในแง่ขององค์กรแต่ละแห่งบางครั้งอาจจะมีการเมืองเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเราไปถามเพื่อนร่วมงานที่เป็นคู่แข่งกัน แล้วก็กำลังพิจารณาโดย Toxic Boss อยู่เนี่ยว่าจะโปรโมทใครดี ก็แน่นอนค่ะ เขาอาจจะเอาความในไปขายก็ได้นะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะทำให้ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะ เราเองกลายเป็นฝ่ายเสียหายได้ ดังนั้นพยายามนะคะว่าคุยกับคนที่เราไว้ใจได้ เพื่อปรึกษาหารือในฐานะที่เราอยู่ใน status เดียวกันค่ะ และข้อที่ 6 นะคะ วิธีการจัดการก็คือถ้าเราไม่สามารถคุยตรงๆกับ Toxic Boss ของเราได้ พยายามหาคนที่ใหญ่กว่าเขาแล้วก็ไปพูดคุยกับเขาซะ อย่าลืมนะคะว่าบรรดาเจ้านายจอมวายร้ายต่างๆเนี่ยถ้าเราคุยกับเขาตรงๆไม่ได้ด้วยอารมณ์ของเขาด้วยพฤติกรรมของเขาหรือแม้แต่สไตล์ในการพูดคุยของเขาเนี่ยนะคะอาจจะทำให้เราหัวเสียแล้วสุดท้ายเนี่ยจากเรื่องดีอาจจะกลายเป็นร้ายได้ ก็พยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้น ทางที่ดีนะคะให้ไปคุยกับคนที่ มีตำแหน่งอาวุโสกว่า เพื่อให้เขาช่วยบริหารจัดการได้ แต่เราก็ต้องมั่นใจจริงๆว่าเราได้จัดการในการทำงานของเราให้พยายามลิงก์ไปกับวิถีหรือว่าสไตล์ของบอสของเราแล้วก่อนที่จะไปคุยกับหัวหน้าของบอสของเรานั่นเองค่ะ วิธีที่ 7 ค่ะ ให้ลองจินตนาการดูนะคะว่าเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติของตัวเองได้หรือเปล่า ว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบอสกับลูกจ้างได้ควรเป็นอย่างไร ถ้าเราสามารถที่จะจินตนาการได้ แล้วก็สามารถที่จะทำตามสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะให้เป็นได้ปรับปรุงความสัมพันธ์ที่แย่ให้ดีขึ้นได้ก็พยายามทำนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราทำได้สำเร็จก็ดีกับทั้งตัวเรา สุขภาพกาย สุขภาพใจแล้วก็เรื่องของสุขภาพเงินจากการทำงานนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้จริงๆนะคะ ผู้เชี่ยวชาญหลายท่านแนะนำว่าจงตัดใจซะเพราะว่าถ้าไม่ได้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ได้ค่ะ นี่คือวิธีการที่ 7 นะคะ พยายามเปลี่ยนทัศนคติตัวเองก่อน ส่วนวิธีการที่ 8 นะคะก็คือให้ใช้ 3C ค่ะ เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนะคะ เจ้านายที่เป็น toxic boss เนี่ยส่วนใหญ่จะมีทักษะการสื่อสารที่ค่อนข้างอ่อนด้อย ดังนั้นจงใช้ 3C นี้ซะ 1 ก็คือ clarity นะคะคือความชัดเจน 2 คือ candidness นะคะก็คือความซื่อตรงนั่นเองนะคะ และ 3 คือ control คือควบคุมให้ได้นะคะ ซึ่งถ้าเราใช้หลัก 3 สิ่งนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะพูดคุยกับเจ้านายได้อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็สามารถจัดการกับ toxic boss หรือว่าเจ้านายจอมพิฆาตได้ไม่ยากค่ะ ส่วนวิธีการที่ 9 นะคะ ก็คือเราเองจะเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องมี specific time bound นะคะ หรือว่ามีเวลาที่ชัดเจน อย่างเช่น toxic boss บางคนเนี่ยดองงานลูกน้องไว้นะคะ ไม่ยอมตรวจ แล้วก็ไม่ยอมที่จะจัดการให้เสร็จนะคะ เมื่อสุดท้ายเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายก็กลับมาโทษลูกน้อง ถ้าเป็นแบบนี้เราเองเนี่ยนะคนทำงานนะคะ อยากทำงานให้เสร็จให้บรรลุเป้าหมาย ควรบอก time bound ไปให้ชัดเจนเลยค่ะว่า ถ้าบอสไม่ approve ภายในสัปดาห์นี้ก็ไม่สามารถทำสิ่งนี้ต่อได้ แล้วก็ทำให้ยอดขายไม่เป็นไปตามเป้า หรือว่าไม่สามารถออกแคมเปญได้ตามกำหนดเวลาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าเรามี time bound ชัดเจนแน่นอน toxic boss ทุกคนเนี่ยก็ย่อมกลัวนะคะว่าเขาจะทำผิดพลาด เพราะเราก็ส่งงานไปให้เขาแล้วนะคะ ดังนั้นนี่อาจจะเป็นวิธีที่ใช้ได้ผลกับใครหลาย ๆ คนค่ะ แต่ถ้าเราบอกไปแล้วนะคะกำหนดเวลาชัดเจนนะคะ แต่บอสบอกไม่เห็นรู้เรื่องเลย นี่คือสิ่งที่ต้องทำตามข้อ 10 นี้ค่ะ คือ document the bad interaction นะคะ เพราะว่าถ้าพูดคุยปากเปล่าไม่มีหลักฐาน ยังไงก็ตามแต่เราอาจจะเป็นคนผิดได้ค่ะ ดังนั้นจงมีหลักฐานในการพูดคุยเสมอ และเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายขึ้นนะคะ ถ้ามีหลักฐานชิ้นใด ให้พยายาม record หรือว่าเก็บหลักฐานชิ้นนั้นไว้ รวบรวมแล้วสุดท้ายก็ไปคุยกับ HR หรือว่าฝ่ายทรัพยากรบุคคล เพื่อให้เขาจัดการกับ Toxic Boss หรือว่าเจ้านายจอมวายร้ายของเรานั่นเองนะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะข้อ 11 ค่ะ ควรจะดูด้วยนะคะว่าในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ทำให้เรากับเจ้านายไม่ค่อยลงรอยกันเนี่ยเป็นเรื่องอะไรกันแน่ระหว่าง 2 เรื่องนี้ 1 คือเรื่องของทัศนคติ หรือ 2 คือเรื่องของนิสัยส่วนบุคคล ถ้าทัศนคติไม่ตรงกันเราสามารถปรับ mindset ปรับ attitude ได้ด้วยการพูดคุยกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องนิสัยส่วนบุคคลก็ต้องยอมรับนะคะว่าการแก้ไขปัญหาอาจจะมีข้อจำกัดอยู่สักหน่อย ดังนั้นเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่าเป็นเรื่องไหนเราจะได้จัดการและแก้ไขให้ตรงจุดนั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 12 นะคะก็คือ look for pattern นะคะจำไว้ค่ะว่าจริงๆ แล้วเนี่ย toxic boss บางคนอาจจะมี pattern บางอย่างที่เขารู้สึกดีใจ หรือว่ารู้สึกยอมรับกับการกระทำของลูกน้องนะคะ ลองศึกษาทั้งจากตัวเอง แล้วก็จากคนรอบข้างดูว่าทำพฤติกรรมแบบไหนที่ทำให้บอสของเราเนี่ยชอบ แล้วก็เชื่อใจและทำให้ทำงานได้อย่างง่ายดาย ถ้าเป็นแบบนั้นก็เลียนแบบพฤติกรรมนั้น แค่นั้นก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็ทำให้งานสำเร็จตามเป้าหมายได้ค่ะ และสุดท้ายสำคัญไม่แพ้กันอย่าลืมนะคะว่าเราทำงานให้กับองค์กร ไม่ได้ทำงานให้กับคนใดคนหนึ่งค่ะ ที่สำคัญที่สุดเราจึงควรที่จะ continue the execute นะคะ นั่นก็คือเรื่องของการใส่ใจกับงานของตัวเราให้มากที่สุดนะคะเพราะว่าถ้าเราเนี่ยไปกังวลกับเรื่องของบอสเพียงอย่างเดียว แล้วก็ทำให้งานไม่สำเร็จตามเป้าหมายเพราะมัวแต่ไปแก้ไขปัญหาจุกจุกจิกจิกเนี่ยสุดท้ายเราเนี่ยแหละค่ะที่อาจจะถูกประเมินแย่ แล้วก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ในแง่ของการทำงานนะคะ นั่นก็เป็น 13 ข้อที่สามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกคนเลยที่ต้องเจอ Toxic Boss หรือ Boss ปกติเนี่ยจริงๆ ก็นำไปใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ